คำเตือนเนื้อหามีความล่อแหลม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ
สวัสดีค่ะคุณคุณเจ้าขา
สวัสดีค่ะคุณคุณเจ้าขา
ขอบคุณที่ติดตามเรื่องสนุกสนุกของทางช่องนะเจ้าขา
ขอบคุณที่ติดตามเรื่องสนุกสนุกของทางช่องนะเจ้าค่ะ
วันนี้เรามาฟังเรื่องคลายเครียดกันหน่อยนะคะ
วันนี้เรามาฟังเรื่อง
วันนี้ขอเสนอเรื่องชวนอมยิ้ม
วันนี้ขอเสนอเรื่องชวนอมยิ้ม
เรื่องเสียของ
ว่าไป อยากฟังนะแม่
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
ว่าหาย
ในเมืองเมืองหนึ่งพระราชามีลูกสาวแสนสวยอยู่คนหนึ่ง
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ในเมืองเมืองหนึ่งพระราชามีลูกสาวแสนสวยอยู่คนหนึ่ง
พระราชาก็ทรงแก่แล้วจึงมีความประสงค์ให้ลูกสาวหาคู่ครอง
พระราชาก็ทรงแก่แล้วจึงมีความประสงค์ให้ลูกสาวหาคู่
เพื่อสืบทอดราชสมบัติ เมื่อถึงวันเลือกคู่ก็มีเจ้าชายจากต่างเมืองสมัครเข้ามาอย่างคับคั่ง
เมื่อถึงวันเลือกคู่ก็มีเจ้าชายจากต่างเมืองสมัครเข้ามาอย่างคับคั่ง
เจ้าหญิงก็ทรงครุ่นคิดอย่างหนักว่า
เจ้าหญิงก็ทรงครุ่นคิดอย่างหนักว่า
จะเลือกสามีอย่างไรดี
จะเลือก
ในที่สุดเธอตัดสินใจเลือกที่ความยาว
สามีอย่างไรดี ในที่สุดเธอตัดสินใจเลือกที่ความยาว
เจ้าชายคนแรกที่มาสมัครแสดงขนาดอันมหัศจรรย์ของตัวเองให้เจ้าหญิงดู
เจ้าชายคนแรกที่มาสมัครแสดงขนาดอันมหัศจรรย์ของตัวเองให้เจ้าหญิงดู
มันยาวถึงแปดนิ้ว
มันยาวถึงแปดนิ้ว
เจ้าหญิงรู้สึกทึ่ง แต่ก็ยังคิดว่าน่าจะมีที่น่าสนใจกว่านี้
เจ้าหญิงรู้สึกทึ่งแต่ก็ยังคิดว่า
คนถัดมายาวถึงสิบนิ้ว เจ้าหญิงรู้สึกมั่นใจขึ้นว่าความคิดของเธอถูกต้องแล้ว ที่ยาวกว่านี้น่าจะมีอีกนะเจ้าคะ และคนต่อมานี่สิเจ้าคะ ยาวถึงหนึ่งฟุตเจ้าหญิงมองเห็นแล้วตาโต
แหมน่ากลัวจังเลย
กลืนน้ำลายลงคออย่างลำบาก ตอนนี้เจ้าหญิงค่อนข้างมั่นใจว่าขนาดนี้แหละไม่น่ามีใครเทียบได้ แต่เพื่อความมั่นใจ เธอจึงให้เขาสแตนบายไว้ก่อน เสร็จแล้ว เธอก็เรียกคนถัดไปเข้ามา
เสร็จแล้ว เธอก็เรียกคนถัดไปเข้ามา
แหมช่างสวยเลือกได้นะเจ้าคะ
แหมช่างสวยเลือกได้นะเจ้าคะ
น่าอิจฉา พอเจ้าชายคนถัดมาโชว์อาวุธลับ
น่าอิจฉา พอเจ้าชายคนถัดมาโชว์อาวุธลับ
เจ้าหญิงหัวเราะอย่างสมเพชเขา เพราะมันยาวแค่หนึ่งนิ้ว
เจ้าหญิงหัวเราะอย่างสมเพชเขา เพราะมันยาวแค่หนึ่งนิ้ว
แต่เจ้าชายก็ทำหน้ายิ้มยิ้มแล้วดีดนิ้วหนึ่งครั้งมันยาวขึ้นทันทีหนึ่งนิ้ว
แต่เจ้าชายก็ทำหน้ายิ้มยิ้ม แล้วดีดนิ้วหนึ่งครั้ง
เขาดีดต่อเนื่องอีกหลายครั้ง
มันยาวขึ้นทันทีหนึ่งนิ้ว
และทุกครั้งมันยาวขึ้นครั้งละหนึ่งนิ้ว
เขาดีดต่อเนื่องอีกหลายครั้ง
เจ้าหญิงอึ้ง เธอกลืนน้ำลายลงคอ
เจ้าหญิงอึ้ง เธอกลืนน้ำลายลงคอ
ดังเอื้อก แล้วละล่ำละลัก
ดังเอื้อก
ถามเจ้าชายว่า
แล้วละล่ำละลัก
ถ้าจะให้มันสั้นลงจะต้องทำยังไง
ถามเจ้าชายว่า ถ้าจะให้มันสั้นลงจะต้องทำยังไง
เจ้าชายยิ้มแล้วตบมือหนึ่งครั้ง ช่างเป็นที่น่าอัศจรรย์
เจ้าชายยิ้มแล้วตบมือหนึ่งครั้ง
มันสั้นลงหนึ่งนิ้ว
ช่างเป็นที่น่าอัศจรรย์
แล้วเขาก็ตบมือไปเรื่อยๆ
มันสั้นลงหนึ่งนิ้ว
จนมันเหลือแค่หนึ่งนิ้ว
แล้วเขาก็ตบมือไปเรื่อยๆ
แล้วจึงหยุด
จนมันเหลือแค่หนึ่งนิ้ว
เจ้าหญิงพอใจมาก เธอเลือกเจ้าชายองค์นั้นทันที
แล้วจึงหยุด เจ้าหญิงพอใจมาก เธอ
และแล้วคืนอภิเษกก็มาถึง มีการจัดงานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ ผู้คนทั้งเมืองมาร่วมแสดงความยินดีด้วย เมื่อเจ้าหญิงและว่าที่สวามีมาปรากฏกาย ฝูงชนก็โห่ร้องด้วยความยินดี แต่ทั้งเจ้าหญิงและสวามีกลับหน้าซีดเป็นไก่ต้ม เพราะชาวเมืองโห่ร้องและตบมือกันสนั่นเมืองเลยแหละ ป่านนี้จะหาเจออาวุธลับหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แหมจบลงไปแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
แหม จบลงไปแล้วค่ะ
ถูกอกถูกใจหรือเปล่าเจ้าคะ
เป็นไงบ้างคะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ
ถูกอกถูกใจหรือเปล่าเจ้าคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ
จะได้มีกำลังใจทำคลิปสนุกสนุกให้ชมกันเรื่อยๆค่ะ
จะได้มีกำลังใจทำคลิปสนุกสนุกให้ชมกันเรื่อยๆค่ะ
ถ้าอยากฟังเรื่องแบบไหนคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะ
ถ้าอยากฟังเรื่องแบบไหน